ไปรวมตัวกันอยู่ที่ศรีนครินทร์กับฟาร์มจระเข้กำลังจะยกขบวนมา เพราะเมื่อกี้นี่มันสู้เราไม่ได้นะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้าน ให้ท่านรีบมาที่นี่นะครับในขณะนี้ฮะมาแสดงพลังประชาชนร่วมกันนะฮะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเต็นท์มาฮะเอาเต็นท์มาบริการพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นะฮะครับเข้าใจว่าร้อนกัน ครับ อ๋อคง นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตึงพื้นที่เต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงฮะวันนี้ก็ตบมือให้เป็นกำลังใจให้ตำรวจหน่อยครับร้อนนะวันนี้นะครับ ครับก็อย่างที่บอก วันนี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการทั้งหมดและกรุงเทพนะครับบางส่วนที่เข้ามาร่วม วันนี้เป็นการแสดงพลังของพวกเราในการ ต่อต้านกกปส.เมื่อวานนี้กกปส.เสียขวัญฮะ เมื่อวานนี้เจอไปที่นะครับวัดศรีเอี่ยมไปฮะถึงก็ถอยไม่เป็นท่าวันนี้บอกว่าจะมาเอาคืนมึงจะมาเอาอะไร มึงจะเอามาคืนเลยฮะ พวกเราที่อยู่ตรงนี้นะครับมาแสดงพลังปกป้องนะครับศาลากลางจังหวัด เมื่อกี้นี้มันไปยื่นหนังสือให้ท่านรองผู้ว่า บอกว่าทำไมเสื้อแดงเข้ามาได้ทำไมพวกมันเข้าไม่ได้เอามึงเป็นกบฏไอเวรจะให้เข้ามาทำไมฮะ มึงจะมาปิดศาลากลางจังหวัดใครเขาจะให้มึงเข้ามาไอ้ควาย คนที่มันโง่ขนาดนี้ไม่น่าเลยไปอยู่กกปส.เพราะสาเหตุนี้เองฮะคือพิจารณาไม่เป็นครับมันโง่ฮะ ก็เมื่อวานนี้เหตุผลของเขาบอกว่ามีการต่อต้านการมาขัดขวางการเลือกตั้ง ประชาชนบริสุทธิ์ออกมาขัดขวางการเลือกตั้ง บริสุทธิ์พ่อมึงสิฮะ มันมาขัดขวางการเลือกตั้งแล้วมันบอกว่าคนที่ไปทำร้ายพวกมันถือว่าเป็นพวกอาชญากร เป็นพวกที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตยเอาอะไรของมันวะ ตกลงแล้วเนี่ยไอ้กกปส.กูถามมึงหน่อยพวกมึงเป็นอะไรมึงรู้ไหมสถานะตอนนี้ของพวกมึงเนี่ยมึงเป็นกบฏไอ้ควาย กบฏเสือกจะมาบอกว่าเฮ้ยกูเนี่ย ถูกต้อง มันพูดหน้าตาเฉยเลยนะครับ โดยเฉพาะเอกนัฏบอกว่า ประชาชนบริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตบริสุทธิ์ตรงไหนฮะมึงทำอะไรมึงมาปิดกรุงเทพพวกมึงเป็นอะไรเป็นผู้ก่อเป็นกลุ่มก่อกบฏทำความชิบหายให้กับบ้านกับเมืองแล้วมึงบริสุทธิ์ตรงไหนวะไอ้ควาย ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับครับขอบคุณครับฮะ ขอบพระคุณครับ ก็เมื่อกี้นี่มีพี่ท่านหนึ่งอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ครับมาบริจาคช่วยสมทบ 5,000 ขอบคุณมากเลยนะเอาป้าศรี ขอบคุณครับป้าศรี อ๋อครับฮะ ครับขอบคุณมากฮะ ครับ ก็พี่น้องครับออกมากันมากๆครับออกมากันเยอะๆตอนนี้มันกำลังตั้งขบวนมาแล้ว แต่ผมบอกว่าเกิดอะไรระหว่างทางผมไม่รับรู้ด้วยนะครับไอ้คนที่มาผมไม่รู้ด้วยนะฮะ ครับ ขอบคุณครับ เพราะว่ามีคนหมั่นไส้เยอะไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเราใช่ไหมครับประชาชนที่เขาไม่พอใจก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมาคุณก็ดูข้างทางให้ดีแล้วกันนะครับนะฮะกกปสฮะอย่าทะลึ่งฮะ
คุณหนุ่ม ขออนุญาตครับ พี่แสงจันทร์นะครับฝากเงินมาให้คุณหนุ่มนะครับช่วยเวที
ครับ ครับ ครับ
1,000 บาทนะครับพร้อมกับเนื้อพร้อมกับน้ำอีก5โหลพี่น้องครับตบมือให้พี่แสงจันทร์ตลาดสามห่วงหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
มอบเลยครับ 1,000 บาทครับ
ครับครับครับขอบคุณครับนะฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับความร่วมไม้ร่วมมือฮะเอาช่วยกันเรื่องค่าเวทีแล้วกันนะฮะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงเข้ามาอีกประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะมาถึงด้านหน้า เมื่อกี้นี้เขาเสียรังวัดไปแล้วมาบอกผู้ว่าว่าพวกเราเข้ามาได้ยังไงก็อย่างที่บอกว่ากูประชาชนเต็มขั้น
พี่หนุ่มครับ
กูเอาประชาธิปไตย
ขอโทษ
ครับ
เชิญนะครับ
แหมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาสมทบช่วยอีก 10,000 บาทขอบคุณมากเลยนะครับครับ เปิดเผยชื่อไม่ได้ครับเพราะเป็นเจ้าของกิจการ <laughs> นะฮะขอบคุณอย่างมากนะครับพี่เรานะครับที่มาช่วย ก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับเมื่อคืนนี้นะครับสถานการณ์ตึงเครียดมีข่าวว่าจะมาถล่มสถานี 90.25 แล้วก็ 88 ผมก็บอกมึงมาเลยให้กูเตรียมพร้อมทุกอย่างเมื่อวานนี้ผมรอให้มันมาฮะมันไม่มาฮะ ถามว่าทำไมถึงอาจหาญแล้วถึงพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ความรู้สึกของภาคประชาชนที่ออกมาขนาดนี้เมื่อวานนี้กกปสมึนฮะเพราะอะไรครับเพราะมีการต่อต้านฮะ มีการต่อต้านพวกมันที่ไปต่อต้านการเลือกตั้งฮะที่ไปขัดขวางกระบวนการการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้กกปสเห็นแล้วว่าประชาชนเขาไม่นิ่งเฉยแล้วนะ ประชาชนเขาออกมาแล้วนะครับมวลมหาประชาชนของแท้เนี่ยออกมาแล้วฮะไอ้มวลหมาประชาชนเนี่ยกกปสนี่มันคนละเรื่องนะฮะ ไอ้นั้นเขาเรียกว่ามวลหมาประชาชน แต่ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเขาเรียกว่ามวลมหาประชาชน นะครับเอาละผมจริงๆก็ไม่อยากจะไปกระแนะกันแหนอะไรกับกกปสมากฮะนะครับจริงๆที่พูดเนี่ยเพราะหมั่นไส้ฮะว่ามึงจะโง่อะไรกันนักกันหนาฮะ ไปฟังไอ้สุเทพเทือกสุบรรณทั้งๆที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเป็นอะไรครับ เป็นไอ้คนขี้โกงอะไปร่วมกับคนขี้โกงฮะ เพราะความรู้สึกว่ากูเกลียดทักษิณทักษิณมาตรวจสอบเรื่องภาษีของกู ให้กูจ่ายภาษีเต็มๆกูจะโกงภาษีสักหน่อยเสือกมาให้กูจ่ายเต็มๆกูเลยเกลียดฮะนั่นคือเหตุผลของชนชั้นกลางนะแม่งปัญญาอ่อนฮะ ไอ้นี่เรียกว่าปัญญาอ่อนคือมีใจคิดโกงชาติอยู่แล้วฮะ พอได้ทีครับมีพวกชั่วรวมตัวกันอยู่ก็เลยไปรวมกับพวกชั่วพอดีเลยฮะ ผสมลงกันเป๊ะๆเลยฮะ ผมถามว่าวันนี้เนี่ยคนที่มันเสียผลประโยชน์นะพวกพ่อค้ายาเสพติด พวก ที่ทุจริตบ้านเมืองนะโกงบ้านโกงเมืองก็ไปรวมกันหมดฮะ เหมือนอย่างข้าราชการนะบางคนเนี่ยผมบอกว่าไปร่วมกับกกปสเพราะอะไรฮะ เพราะรู้สึกว่า เกลียดและไม่ชอบเพราะคนอื่นเขารู้ทันนะโกงภาษีนี่บ้านเมืองเนี่ยโกงถูกโกงภาษีมาตลอดนะครับคือทำบัญชีสองเล่ม เล่มหนึ่งเอาไว้โกงเล่มหนึ่งก็ส่งไปว่าเนี่ยใช้จ่ายไปแค่นี้ แล้วก็ไปขอภาษีปรากฏว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณเขาก็เป็นพ่อค้าเก่าเนี่ยฮะ นะครับเขาเป็นนักธุรกิจเขารู้เนี่ยว่ามึงทำบัญชีออกมาสองเล่มเขาตรวจสอบตามจริงฮะก็เลยรับไม่ได้ ก็เลยออกมาต่อต้านทักษิณเพราะว่าทักษิณรู้ว่าพวกมึงโกงฮะ ใครกันแน่ฮะที่โกง ก็พวกนั้นแหละฮะถามว่าบริษัทยังมีการยกตัวอย่างว่า 46,000 ล้านมันตกลงยังไง ทักษิณโกงใช่ไหมผมถามหน่อย เขาบริหารประเทศชาติจนเจริญก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับของนาอาณารยประเทศประชาชนกินดีอยู่ดีจะซื้อโทรศัพท์มือถือผมถามหน่อยครับมันเกี่ยวกับการโกงไหม บอกว่าหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลรัฐบาลเป็นคนทำให้นโยบายขึ้นเอารัฐบาลทำให้ประเทศชาติเจริญมึงไม่ดีหรือไงวะ ไอ้คนพวกนี้มันแปลกฮะ พอพันตำรวจโทดร.ทักษิณบริหารประเทศชาติ หุ้นมันดีครับเศรษฐกิจก็ดีครับหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นขึ้น ทางฝ่ายอามาตย์บอกว่านี่คือใช้นโยบายนะครับในการโกง เทมาเสกเขาขายหุ้น 40,000 เขาซื้อหุ้น 70,000 กว่าล้าน ผมถามว่าเทมาเสกเขาโง่เป็นควายขนาดที่เขาจะไม่รู้เลยเหรอฮะ ก็เขารู้ว่าเอ้ยหุ้นมันดีไว้เฮ้ยราคาในตลาดมันดีเขาก็ซื้อ พันตำรวจโทดร.ทักษิณไม่ได้ไปบีบบังคับว่าเฮ้ยมึงต้องซื้อหุ้นกูในอะไรอย่างนี้อย่างนี้นะถ้ามึงไม่ซื้อมึงตายนะเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ ก็เทมาเสกเขาเต็มใจซื้อฮะ ก็เป็นความพอใจของเทมาเสกเขาจะซื้อเท่าไหร่มันเรื่องของเขาฮะแล้วคุณไปยุ่งอะไรด้วยฮะ บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นก็ไม่ใช่บริษัทของรัฐบาลถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจแต่ว่าไปอีกอย่างหนึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่เขาทำขึ้นมาของเขาอยู่แล้วฮะ ชื่อบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเขาทำดาวเทียมมาก่อน พอบริษัทเขาเจริญเติบโต ไอ้ควายพรรคประชาธิปัตย์บอกว่านี่คือการโกงแนวเชิงนโยบาย โกงเชิงนโยบายเขาบอกอย่างนั้นนะโกงเชิงนโยบายยังไงฮะ จะไปบีบบังคับเทมาเสกให้มาซื้อได้ไหมก็ไม่ได้ ใครพอใจจะซื้อมันเรื่องของเขาฮะถ้าเขาไม่พอใจซื้อมันเกี่ยวอะไรฮะไอ้นี่คตส.บอกว่ายังไงครับ บอกว่านี่คือการใช้นโยบายเอื้อประโยชน์ให้บริษัทตัวเอง เทมาเสกมันไม่ได้รับประโยชน์อะไรนะ มันซื้อหุ้นมันก็ซื้อ 70,000 กว่าล้านนะฮะแล้วมาเกี่ยวอะไรฮะประเทศชาติดีขึ้นเจริญขึ้นเพราะนโยบายการบริหารของมืออาชีพอย่างพันตำรวจโทดร.ทักษิณแต่ไอ้พวกนี้ไปบอกว่าใช้นโยบายโกง มันคนละเรื่องครับพ่อแม่พี่น้องฮะ วันนี้เนี่ยหลายๆคนไม่เข้าใจหลายๆคนไปเชื่อพรรคประชาธิปัตย์พูดหมด แต่ไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าบ้านเมืองมันดีขึ้นเศรษฐกิจมันดีขึ้นหุ้นทุกที่ขึ้นหมดฮะเหมือนกันหมดครับไม่มีหุ้นไหนตกเพราะมีผู้บริโภคไอ้นั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของประชาชนแต่วันนี้กลุ่มอามาตย์ต้องการอะไรครับต้องการบอกว่าการตัดสินใจของประชาชนพวกมึงเนี่ยโง่ควาย ควายเพราะอะไรครับเพราะไปเลือกทักษิณเหรอ เอาแล้วที่มึงเลือกไอ้ที่มึงเลือกไอ้สุเทพเทือกสุบรรณขึ้นมานี่คือยังไงเลือกพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมายังไงนี่มึงควายหรือมึงโง่ฮะไม่ได้ทำหาอะไรให้กับประเทศสักอย่างเลยฮะ ผมถึงบอกครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าวันนี้เนี่ย คนส่วนหนึ่งบอกว่าฝ่ายเราผิด ฝ่ายเราไม่ถูก ผมถามว่าคุณก็เจรนายมาสิครับว่าผมไม่ถูกเรื่องอะไรบ้างคุณไม่พอใจเรื่องอะไรบ้าง พอไล่ได้เรื่องหนึ่งก็ไปอีกเรื่องหนึ่งพอไล่ได้เรื่องหนึ่งก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง พอพูดเรื่องสถาบันบอกว่าคนเสื้อแดงก็ไม่รักสถาบัน คุณรู้ได้ไงว่าไม่รักสถาบัน เพราะคนเสื้อแดงไม่ต้องการเอาสถาบันมาแอบอ้างเหมือนฝ่ายอำมาตย์ อำมาตย์ต้องการผลประโยชน์จากสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ต้องอะไรมากครับพ่อแม่พี่น้อง มาตรา 20 วรรค 1 วรรค 2 ระบุเอาไว้ชัดเจนครับ ถามว่าใครจงรักภักดีกันแน่ฮะ รัฐธรรมนูญปี 50 เขียนขึ้นมาโดยคณะรัฐประหาร มี2ข้อที่เกิดปัญหา ข้อหนึ่งก็คือคุ้มครองรัฐประหารคือมาตรา 309 การกระทำใดๆทั้งสิ้นที่เกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญชั่วคราวในการปฏิวัติ ให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำนะครับผู้ใช้ให้กระทำหรือผู้สนับสนุนให้กระทำล้วนไม่มีความผิดทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต อันนี้คือมาตรา 309 คือคณะรัฐประหารไม่ผิดและคนที่รัฐประหารแต่งตั้งขึ้นมาไม่ผิดแม้แต่คนเดียวคือมาตรา 309 ผมถามว่าคุณรับได้ยังไงครับกับมาตราเนี้ย มาตรานี้คือประชาชนทุกคน ไม่มีสิทธิ์ครับ เขาจะทำอะไรก็ได้ จะเปลี่ยนแปลงจะปฏิวัติจะทำอะไรแล้วแต่อำเภอใจครับในมาตรา 309 ทหารสามารถออกมาได้เลย ผมถามว่าไอ้มาตราเฮงซวยนี้อยู่ได้ยังไง ทำไมไม่มีใครไปตรวจสอบอันนี้คือ 309 นะฮะที่หนักกว่านั้นคือมาตรา 20 วรรค 2 ระบุเอาไว้หาก นะครับพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ไม่สามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ ให้ประธานองคมนตรีขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน เรื่องนี้เราพูดหลายครั้งแต่ถามว่าทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้ เพราะองคมนตรีคือใครคืออีเปรมณขณะนี้คืออีเปรมติลสุรานนท์ ผมยกตัวอย่างว่าทำไมไม่เอาราชนิกูลพระองค์อื่น พระองค์อื่นก็มีเยอะแยะมากมายทำไมไม่ตั้งทำไมต้องเอาสามัญชนอย่างอีเปรมขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ใครจะไปกราบอีเปรมได้ฮะผมถามหน่อย นั่นหมายความว่าอีเปรมจะทำตามจะใช้พระปรมาภิไธยได้คืออะไร พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นแค่ไพร่คนหนึ่งจะขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้อย่างไร ผมถามว่าวันนี้เนี่ยทหารช่วยตรวจสอบหน่อยตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยฮะ เรื่องกรณีแบบนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแม่งก็ไม่ตรวจสอบ รู้ว่ากฎหมายเป็นยังไงรู้ว่าช่องโหว่แบบนี้มี ถ้าพี่น้องไม่เชื่อก็ไปอ่านเล่มเหลืองฮะ ไปอ่านดูครับว่ามาตรา 20 ระบุเอาไว้ยังไงฮะนี่คือผมพูดตรงไปตรงมานะครับคนที่จะล้มสถาบันก็คือฝ่ายอำมาตย์ฮะ ที่ช่วยเหลือพวกนี้อยู่ทั้งนั้นฮะอยู่เบื้องหลังของกบฏประชาธิปัตย์ทั้งนั้นนะฮะตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องฮะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ระบุเอาไว้ในมาตรา 20 ก็คือระบุเอาไว้ว่า เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน นั่นหมายความว่าไม่มีระยะเวลาที่กำหนดผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแต่ต้องการอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีระยะเวลากำหนด หมายความว่าชั่วคราวไปพลางก่อนคำว่าชั่วคราวนี่ไม่ได้ระบุเวลา แต่คำว่าชั่วคราวไปพลางก่อนนั้นไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าวันไหนเมื่อไหร่ แทนที่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะระบุเอาไว้ว่าภายใน15วันภายใน20วัน แล้วผมถามหน่อย ว่าทุกอย่างเนี่ยจะต้องผ่านนะครับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็คือประธานองคมนตรีแล้วถ้าเกิดประธานองคมนตรีไม่แต่งตั้งองค์รัชทายาทขึ้นมาจะทำยังไง เสียหายอย่างมากนะครับ อยู่ในมือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทั้งหมดฮะแล้วใครจะยอมฮะ ผมถามวันนี้ผมถึงไปถามผู้บัญชาการทหารนะครับโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณคิดเห็นเป็นประการใดกับเรื่องนี้ นักกฎหมายก็ไม่มีใครกล้าพูด สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้นะครับบล็อกสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพิ่งไม่กี่ปีเราเพิ่งเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเกรียงไกรไปทั่วโลก แต่จู่ๆมากลุ่มพันธมิตรต้องการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ก็อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์เข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครกันแน่ครับเป็นคนทำลายกกปส.คุณดูว่าใครเป็นคนทำลายฮะแล้วผมบอกเรียนไปยังทหารนะครับคุณช่วยพิจารณาหน่อยครับหรือว่าจะให้เรื่องนี้พวกผมไปฟ้องฮะ ว่าพวกคุณนิ่งเฉยไม่ได้ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ประการใดเลย คนเสื้อแดงเนี่ยรักสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ไม่ต้องการเอามาแอบอ้าง พวกเราต้องการต่อสู้ในเชิงนะครับภาคประชาชนสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้ขอทำความเข้าใจนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดที่มันตอกย้ำและยืนยันที่กลุ่มพันธมิตรหรือกกปส.ตอบไม่ได้คือพระราชดำรัสประเทศไม่ได้เสียหายทำไมต้องกู้ นั่นหมายความว่า องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้เห็นด้วยกับนายสนธิลิ้มทองกุลไม่ได้เห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีอยู่2 ครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์ควรจะสำนึกพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนกลุ่มพันธมิตร อย่างชัดเจนฮะ เอาคนไปร่วมกันสนับสนุนล้มรัฐบาลพันตำรวจโทดร.ทักษิณ พระองค์เห็นว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายไปกันใหญ่พระองค์ก็มีพระราชดำรัสว่าประเทศชาติไม่ได้เสียหาย กู้ชาติกู้ชาติแล้วได้อะไรขึ้นมา นั่นหมายความว่าพระองค์ไม่เห็นด้วยกับการกู้ชาติแบบจอมปลอม ของกลุ่มพันธมิตร พระก็มีพระราชดำรัสออกมาเมื่อมีพระราชดำรัสออกมานะครับไอ้ที่สำคัญที่สุดนะครับช็อตเด็ดก็คืออะไรฮะ คือที่มีพระราชดำรัสมาตรา 7ที่ไปโยนเผือกร้อนให้พระองค์ฮะนั่นคือฝีมือใครครับฝีมืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอนายกพระราชทานพระองค์บอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าพูดถึงประชาชนทั่วไปนี่ถือว่าคุณจะต้องเลิกเล่นการเมืองเลยนะฮะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพราะคุณได้ไปรบกวนเบื้องพระยุคลบาทให้พระองค์ทรงวิตกกังวลและไม่สบายพระทัยนั่นหมายความว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณกระทำเรื่องนี้ฮะแต่คุณยังหน้าด้านอยู่ได้ขนาดมีพระราชดำรัสขนาดนั้นแทนที่คุณจะลาออกแล้วคุณจะต้องเลิกเล่นการเมืองแต่คุณกลับยังหน้าด้านอยู่ มันคืออะไรฮะ วันนี้กกปส.ช่วยตอบข้อมูลนี้หน่อยฮะช่วยตอบข้อมูลนี้ผมหน่อยว่าพระราชดำรัสมีพระราชดำรัสแบบนั้นทำไมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทำไมพวกคุณไม่ยอมฟังพระองค์หรือว่าพวกคุณไม่เชื่อพระองค์ แต่คนเสื้อแดงเชื่อพวกเราเชื่อประชาชนเชื่อ นั่นคือจุดยืนของพวกเราในฐานะที่เป็นประชาชนผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นข้าราชการพ่อแม่พี่น้องที่มาทำธุรกรรมในศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการขณะนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าข้อมูลมันเป็นแบบนี้ ฝ่ายกกปส.ต้องการตั้งสภาประชาชนขึ้นมา ต้องการตั้งสภาประชาชนโดยกำหนดคนของตัวเองขึ้นมา ควบคุมอำนาจประเทศนี้ถามว่าพ่อแม่พี่น้องจะยอมเหรอครับ ให้คนแค่เพียงหยิบมือหนึ่งไม่ถึง 1.5% ของประเทศนี้ มาบอกว่าฉันจะเอาแบบนี้เรามาหาประชาชนคนไทยทั้งหลายวันนี้ประเทศเป็นระบอบประชาธิปไตยเราก็แฮปปี้เราก็ดีใจที่ประเทศเป็นประชาธิปไตย แต่คนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับ ในเมื่อคนกลุ่มหนึ่งไม่ยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกันฮะ วันนี้เลยกลายบอกว่ากูจะแบ่งชนชั้นไอ้ชนชั้นรากหญ้ามึงเป็นชนชั้นต่ำมึงห้ามเสนอหน้ามาเลือกตั้ง มันใช้ได้ไหมล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องต่อสู้ออกมาแสดงพลังร่วมกันณที่นี้นะพี่น้องประชาชนนะครับขอให้ทุกท่านออกมาที่อยู่ทางบ้านมารวมตัวกันเดี๋ยวกกปส.มาวันนี้เนี่ยนะผมปรึกษาหารือกันแล้ว กับผู้ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวแม่งได้นองเลือดกันนะฮะ ถ้ามาแบบกวนตีนนะฮะผมบอกได้เลยฮะ นี่ไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรนะครับผมบอกว่าคุณอย่ามายุ่ง เราบอกไปหลายครั้งแล้วคุณมาหลายครั้งคุณก็ถูกตีกลับไปหลายครั้งทีนี้กูจะไม่อยู่เฉยๆแล้วนะครับ จะไม่อยู่ข้างในนี้เฉยๆแล้วนะครับถ้ามากวนเนี่ยนะครับโดนแน่ฮะผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับกกปส.วันนี้คุณพ่ายแพ้ไปกี่ครั้งแล้วครับ2 ครั้งวันนี้ครั้งที่3ก็กระเจิงไปอีกรอบหนึ่งหรือจะเอาแบบวัดศรีเอี่ยมเมื่อวานนี้ฮะ หรือจะเอาแบบเมื่อวานนี้ นะครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมขอประสานงานนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวกำลังเช็คกำลังกันอยู่ว่าอะไรตรงไหนบ้างนะฮะเดี๋ยวเชิญพี่โกมลขึ้นมาก่อนฮะครับ เอาละฮะเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงครับขอบคุณครับ